กระดองปูพร้อม
แม่เคยตก
ได้ปลาดุกปลาขยง
กระดองปูได้ปลา ดุก ปลากระดุกปลา
ปลาขี้ตังก็ติดนะ มันกินทั้งนั้นแหละ
เพื่อนๆอย่าคิดว่าการตกด้วยกระดองปูง่ายนะไม่ง่ายค่ะ แอนบอกไว้ตรงนี้เลย
เอาปลาดุกทะเลอีกสักตัวดิ จะได้ดูว่าไม่ได้ฟุก
ไม่ฟุกค่ะ
วิธีการตกกระดองปูที่ถูกวิธีนะครับแต่ต้องเกี่ยว ปากให้เห็นมินๆนะครับ
ให้ตาเบ็ดโผล่
ตาเบ็ดโผล่ขึ้นมาแล้วปลาจะมากินนี่ปั๊บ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 เป็นฝูงแล้วเราก็ตวัดสวนขึ้นมาปั๊บ ติดหางขึ้นมา
ติดตรงไหนเราไม่
วะปะแล้วแต่จังหวะ
เพื่อนๆสงสัยไงบอกว่าเอ้ยมันจะกินไปได้ไงทั้งกระดองใช่ไหมมันไม่ได้กินทั้งกระดอง
กินมัน
เรามากินมันแล้วเราก็ตวัด สวนไปเลย ดูนะครับทางถูกวิธีนะครับนี่ โชว์สาวใต้ดู ลงไปนิ่มๆ
ต้องโยนนิ่มๆนั่นแหละ
หมดแล้ว ทุ่นมันไม่ค่อยดีนะครับท่านทุ่นมันไม่ค่อยดีอะครับท่าน
โอ้ ยโอ้ยหนุ่มด้วย
ก็ไม่รู้สิครับเหยื่อแรกก็ไม่รู้สิครับโอ้
<laughs> รู้สึกว่าพี่ดุลจะขี้โม้นะเพิ่งได้แต้มแรก
ก็แค่เหยื่อแรกเองครับก็ไม่รู้สิครับ
<laughs> ขี้โม้อย่างแรงเลย
เพราะเขากลัวเรือล่มแล้วพายงัดพายงัด ตัวใหญ่กับเพื่อนเลย
นี่ ชนะค่ะเพราะได้ไซส์ใหญ่
ชนะเลิศเลย
โอเคเดี๋ยวไปตกต่อ
โอ้โหชนะ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่คือเนื้อปูที่แกะนะครับ
จ้ะ
ว้าว
นี่ค่ะเราได้ที่ตกปลาแล้วนะคะ
นี่แฟนของลูกศิษย์คุณครูนะคะ
ค่ะแกใจดีให้ที่ตกปลาค่ะตรงนี้ร่มด้วย
ค่ะ แล้วก็ลมเย็นสบาย
ค่ะ
เป็นบ้านชายคลองนะคะเนี่ยบ้านริมคลองเนี่ยเขาจะทำแบบนี้ค่ะเพราะว่า เวลาทำปูทำปลาน้ำ
<laughs>
จะได้ลงข้างล่าง
กุ้ง
น้ำจะได้ไม่ขัง ไอ้ลูกเราเลยนี่ผมตุ้งจับตึ้งติดแล้ว
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ
กระดองปูพ้ร้อมนะคะ
ย กระดองปูพร้อม
หนูเป็นหมาหรือหนูเป็นแมว
<laughs> เป็นหมาแมว
เขาต้องบอกว่ามึงเป็นหมาหรือมึงเป็นแมวที่เขาเล่นกันนะ
แล้วแมวมันจะร้อง
มึง
แมว
เป็นแมว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ลุด
เอาไหมเอาไหม
อันนี้หมายเขาเรียกที่ไหนครับแม่
อันนี้ที่บางใหญ่ค่ะ
บางใหญ่
บางใหญ่ตำบลทุ่งคาอำเภอเมืองนะคะ
ตำบลทุ่งคา อำเภอเมือง
จ้ะ
เมือง
อ้าวติดแล้วติด
นี่ไง
มาแล
ติดแล้
แล้ว
้ว
ว
มาแล้วค่ะ
แต้มที่ 3 แล้วนะเนี่ย
เต็มที่3แล้วค่ะ แต้มที่3มาแล้วค่ะ
โอ้ถ้านับแต้มคงเยอะ
เดี๋ยวเราไปดูผลแต่เล่นดูบรรยากาศอะไรได้เรื่อยๆค่ะ
ใช่ใช่ดูบรรยากาศบรรยากาศ
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
กินข้าวก่อนนะ
เน้นกินก่อน วันนี้มีกับข้าวอะไรปิกนิกวันนี้ปิกนิก
จากกับกินข้าวค่ะพี่
เอาเลยเอาเลย
อันนี้พกนี่ค่ะ
<laughs>
วันนี้อาหารขึ้นเรานะคะปลากระป๋อง
ข้าวเปล่า
ง่ายดีค่ะ
ทาสแมวทาสแมว
อ้าวอยู่แถวนี้ได้กินปลาล่ะ
อ่า
นี่
น้ำพริกชาแดง
ใช่
บรรยากาศดีมากครับเย็นสบาย
เย็นสบาย
เย็นสบาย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 
เย็นสบายมาแล้ว เนี่ยแบบนี้ไม่เอา
ครับ
แบบนี้ปากไม่มีปากปูไม่มี
อ๋อปากปูไม่มีก็
ไม่มีที่เกี่ยว
ไม่มีที่เกี่ยวก็ใช้ไม่ได้
เนี่ยได้ต้องเป็นปากปูแบบนี้
ครับ
เห็นไหม เนี่ยมันก็จะเกี่ยว ตรงเนี้ย และปลามันกินไอ้มันปูเสร็จแล้วทีนี้มันพอมันกำลังมั่วเราก็ตวัดเบ็ด
ครับ
ติดปากบ้างติดตรงไหนก็แล้วแต่
อืม ครับ
ให้ติดปลาอย่างเดียว
ก็คือล่อมาเป็นกลุ่มแล้ว
ล่อมาเป็นกลุ่มเลยบางถ้าน้ำลึกมีโอกาสได้ปลาดุกปลาขยง
ครับ
ปลากดพวกนั้นมันก็ติด
ไม่เคยตก
ได้ปลาดุกปลาขยง
กระดองปูได้ปลา ดุก ปลากระดุกปลาขยง
ปลาขี้ตังก็ติดนะ
อืม
มันกินทั้งนั้นแหละ มันกินเนื้อมันกินมันปู
ก็คือพูดง่ายๆคือมันลุมแหละ
ใช่มันมา
พอมันลุมปุ๊บเราตวัดโดนตัวไหนก็ขึ้นมาตัวนั้นแหละ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่แล้วนั่นติดแล้วเห็นไหม
นี่มาแล้วนี่ไงนี่ไงมาเป็นกลุ่มครับ
มาเป็นกลุ่มอันนี้ติดปาก
อ๋อบรรยากาศเย็นๆครับเพื่อนๆ
สาวใต้เอาแต่กินไม่แข็งเลย
<laughs> สาวใต้สาวใต้เติมพลังก่อน
เติมพลังนิดนึงค่ะจะหมดน้ำแล้ว
สาวใต้
เดี๋ยวแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาประชันว่าของใครตัวใหญ่กันแล้วกัน
อ่า
ต้องแอนกับแม่นั่นแหละเพราะพี่ดุลต้องเป็นตากล้อง
ใช่
แปว
ไม่เป็นไรก็สลับเต็งกับแอนคู่กัน
เรื่องจำนวนตัว
แล้วสู้แม่หนึ่ง
เราไม่เกี่ยงเอาตัว
บอกว่าอย่าให้ถึงมือพี่ดุล พี่ดุลตัวเดียวชนะเลิศเลย
พี่ดุลได้ตัวเดียวก็โอเคแล้ว
<laughs>
ถุงนี้ไม่แพ้เฮ้ย
โอ้โห
บอกให้วัดตรงๆวัดแบบนั้นก็ติดกับโดงแล้วแหละ วัดขึ้นตรงๆเลยตวัดขึ้นตรงๆ
เว้ยถึงต้องเชื่อมืออาชีพนะตกกระดองปูอ่ะ
อันนั้นไม่เอา
เอ้าได้ปลาอะไรนะ
ปล่อยไปเลย
ปลาโทงเองมันกัด
ปลานี้ไม่เอาไม่ใช่ปลา
ใช่ไหม
เอาปล่อยไปเลยไม่ใช่ปลาเป้าหมาย
สาวใต้เก่งว่ะ ตกได้ปลานี้ ตัวเล็กนิดเดียว
ไปเลย
นี่
งั้นแหละมาแล้ว
ตรงนั้นแหละ สาวใต้มาหรือไม่ สาวใต้จัดบุฟเฟ่ตามเคยครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง เราใต้
ได้อยู่
สาวใต้ก็จะเป็นสไตล์
กุ้งมันก็กินนะเนี่ยของแม่จะลองกุ้งดู
จัดบุฟเฟ่
ค่ะ
ป้ามาเราต้อง โยนเหยื่อลงไป
ล่อมันก่อน
เรียกแขก เรียกแขก
ต้องล่อเหยื่อเรียกแขกก่อน
เรียกแขก
มันก็จะมาเป็นฝูงแหละคราวนี้ แล้วสาวใต้ก็ตืดตวัดขึ้นมาโดนปู
ติดกระดองปูเช่นเคย
<laughs>
เอา
อ้าวได้กระดองปูรอบสอง
แสดงว่าเกี่ยว
เกี่ยวแน่นไปค่ะ
ไม่ใช่ที่ปาก ต้องให้ปากโผล่ เราดูสิ อ๋อแบบนี้มันปักแบบนี้มันจะไม่หลุด ปักต้องปักให้แบบนี้
บางๆ
บางๆ
ให้โผล่มาดิให้เบ็ดโผล่ขึ้นมาถึงเบ็ดไม่โผล่
โอ้เราปักแน่นเกินค่ะ
อ๋อ
ค่ะอ้าวไปแล้ว
แล้วที่เอา ไปซะแล้ว เอาปลาดุกทะเลอีกสักตัวดิ จะได้ดูว่าไม่ได้ฟุก Okay.
ไม่ฟุกค่ะ นี่ค่ะ
เอ้ยนี่ค่ะ
หลุดค่ะ
หลุดไงผู้ปลาบอกว่าโอ้ยมากินทางสาวใต้ดีกว่า ดูแลเลือกแบบว่าชิ้นแบบใหญ่ๆอุ้มๆหวังผลได้ด้วยนะ แล้วก็จัดบุฟเฟ่ตามเคย
เด็กนั่ง
สาวใต้เดี๋ยวไปดูสาวใต้สาวใต้จัดโปร
สาวใต้ ล็อกกัน
ไปดูสาวใต้จัดโปรโมชั่นกัน
เฮ้ยทำเร็วแล้วลุดแล้วเร็วนั่นลุดเร็ว
จัดโปรโมชั่นครับ
วางแรงไงหลุดหมดเลย พร้อมกันแข่งกัน
ใครจะได้ก่อนครับวัดกันเลยวัดกัน
วัดกันวัดกันวัดกันเรียกแขกเรียกแขก
วัดกันเลย วัดเลยปึ๊บลงพร้อมกันครับ
หลุดแล้ว
ลงพร้อมกัน
เรียกแขก
หลุดแล้ว
โอ้โหสาวใต้
ทำไมคนรู้บอกเกี่ยววันนั้นหลุดว่ะ
นี่นะครับของจริงครับของจริง
เอาไม่เดี๋ยวเกี่ยวแบบที่ของรู้แบบเดิมดีวะ
เกี่ยวแบบหนูจะติดเด้อหนูต้องวางเบาๆ
เอาครับสาวใต้ตอนนี้ไม่เชื่อ professional ด้าน ตกกระดองปูแล้วครับ จะลองได้ตัวเองครับแล้วลงไปครับครั้งนี้ลงไปสาวใต้ตื่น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 
เดี๋ยวตวัดติด เดี๋ยวติดกระดองปูขึ้นมา
เอาละครับสาวใต้วิธีสาวใต้
จม
ตึกขึ้นมาแล้วตามระเบียบครับโอ้โห
สาวใต้ตามระเบียบพัก
<laughs>
สาวใต้กินข้าวเสร็จสาวใต้กินข้าว
ตาม สาวใต้ตามระเบียบ
สาวใต้กินข้าวเสร็จก็ไปนอนเลยดีกว่ามั้งอย่างเงี้ย
สาวใต้ตามระเบียบพัก
เฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่านั่นไปก่อนอ่อยไปก่อนต่อให้ก่อน
โอ้ คือมารอบหน้านี่คือปลาจะอ้วนมากนะ
ต่อให้ก่อน
สาวใต้ตามระเบียบพัก
ต่อให้ก่อน
คือมารอบหน้าปลาจะอ้วน
อ่ะพี่ดุนดูเรือนี้สิใจเย็น
ปลาจะอ้วนเป็นพิเศษนะครับ
พี่ดุนดูนี่
ดูหลายรอบแล้วเนี่ย
ค่อยๆหยอด
แล้วทำไงต่อปึ๊บขึ้นมาแต่เบ็ด นั่นเนี่ยเห็นปะ โอ้ นี่ดูของจริงนี่ดูของจริง ดูของจริง
ไม่ทันครูออนแล้วว่ะวันนี้
นี่ดูของจริงเป็นไงล่ะ <laughs>
กระดอง
ไม่
อืม
แหมตอนเมื่อกี้ได้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนแต่หลุด
กระดอง
อืมเหรอ
ได้
ตอนไหนอะ
ตอนนั้นตี
ตอนที่เผลอ
อืม วันนี้คลิปเราจะยาวนิดนึงครับชิวๆยาวๆ
ตอนที่ฟลุก
จะมาดูสาวใต้ตกบรรยากาศดีๆนะครับ ดูสีหน้าสาวใต้นะครับตอนตวัดขึ้นมาตื่นตื่นตื่นจะได้หรือไม่ได้ตามระเบียบครับท่าน
ตามระเบียบพัก
โอ้ถ้านี่แบบว่ายาวๆให้เพื่อนๆดูก็รู้นะครับเนี่ยว่าสาวใต้ ฝีมือยังไม่ถึงนะถึงขั้นตกกระดองปู
คันเบ็ดคันเบ็ด
นี
นี่
ต้องดูอย่างนี้
นี่
ดูอย่างนี้
สาวใต้สู้แม่ไม่ได้เว้ย
นี่
จะเอาอะไรมาสู้อ่ะ
ต้องไปตกขี้ตังดีกว่า
เออวันนั้นน่ะมั่วไป
คลุกขี้ตัง
ฟุกอ่ะ
คลุกไม่ได้
ไม่ฟลุก2 วัน2 วันได้ทั้ง2 วันไม่ฟลุกแล้วไม่ฟลุกแล้ว
ชนะทั้งสองวันว่ะ เขามือขี้ตัง
ต้องมือขี้ตัง แหมพี่ดุลไม่ได้สักตัวเหมือนเดิมตามระเบียบพัก
ต้องเรียกแขกเรียกแขกเรียกแขก
พี่ดู นั่นอะไรเนี่ย ยังไม่ทันอะไรเหยื่อตกลงไปแล้ว โอ้ตายเต่าตาย
สาวใต
นี้่
สาวใต
ดู
้
มา
ใต้
เพื่อนๆอย่าคิดว่าการตกด้วยกระดองปูง่ายนะไม่ง่ายค่ะ แอนบอกไว้ตรงนี้เลย ยากต้องใช้ฝีมือ
แต่แม่ง่ายว่ะ
แน่
ซึ่งแอนกำลังจะโชว์ณบัดเดี๋ยวนี้
โอ้แบบว่าไม่ต้องดูหรอกครับเพื่อนๆ
แอนจะโชว์ณบัดเดี๋ยวนี้
ต้องดูหรอกเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ดู ได้แต่เบ็ดขึ้นมาแน่นอน
เอาขึ้นได้แล้วน้องแอน
โอ้โหตวัดแบบว่าโอ้โหอันแบบว่านิ่มนวลมาก แล้วดูนะครับลงไปพร้อมกัน
แม่ลงไปแล้วแอนยังไม่ลง
ไปนี่เป็นไงมันต้องแบบมีแบบ
มีชั้นเชิง
การแบบ ชั้นเชิงนิดนึง
มีลีลาในการตวัด
ฉัน
<laughs> ทำไมแม่คำไร
เจอออกลมแล้ว
ทำเตือนปุ๊ด
ฉันเจอ มาแล้ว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 
สาวใต้จะให้ถึงมือนะสาวใต้ขอบอก
มาแล้วเชิง
อันนี้ตากล้องจะหลับแล้ว
เราคงกินข้าวเป็นครูเป็นหม้อค่ะวันนี้
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
นี่มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว
สู้ไม่ได้แล้ววันนี้
บอกให้ตวัดให้ตรงไม่ยอมตวัดตรง
สาวใต้สาวใต้มาเปลี่ยนมือหน่อยไหมเดี๋ยวจะสอนให้ดู
ยังเดี๋ยวขออีกสอง
ว่าของจริงจะเป็นยังไง สาวใต้ถ่ายแบบ15 นาทีแล้วเนี่ยดูดิยังไม่ได้สักตัวเลยคิดดูดิ
แม่สาวใต้ปลดปลาเมื่อยมือแล้ว
แม่สาวใต้ได้เป็นกระสอบแล้ว สาวใต้เหมือนเดิมครับ มาเปลี่ยนมือเลยดิ
โอเคพี่ดุลเปลี่ยนมือแม่ยังได้เรื่อยๆ
เปลี่ยนมือ
แม่ยังได้เรื่อยๆนะคะ
เจอหนุ่มสุพรรณ
ขี้โม้ ตัวแต้มแรกให้ได้ก่อนนะคะพี่ดุล
แข่งครับ แข่งกับ
ของสาวใต้อย่างน้อยก็ได้2แต้มแล้ว
แม่สาวใต้ก่อน วิธีการตกกระดองปูที่ถูกวิธีนะครับแต่ถ้าเกี่ยว ปากให้เห็นมินมินนะครับ
ให้ตาเบ็ดโผล
ตาเบ็ดโผล่ขึ้นมาแล้วปลาจะมากินนี่ปั๊บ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 เป็นฝูงแล้วเราก็ตวัดสวนขึ้นมาปั๊บ ติดหางขึ้นมา
ติดตรงไหนเราไม่รู้
เบ็ดมันก็จะไปเกี่ยวตาม
แล้ว
อวัยวะบาง
แต่มันจะติด
แล้วแต่ตรงมัน
เพื่อนๆสงสัยไงบอกว่าเอ้ยมันจะกินไปได้ไงทั้งกระดองถูกไหมมันไม่ได้กินทั้งกระดอง
มันกินมัน
เรามากินมันแล้วเราก็ตวัด สวนไปเลย ดูนะครับทางถูกวิธีนะครับเนี่ย โชว์สาวใต้ให้ดูก่อน เดี๋ยวลงไปนิ่มๆ
เออต้องโยนนิ่มๆนั่นแหละ
อ้าวหมดแล้ว ทุ่นมันไม่ค่อยดีนะครับท่านทุ่นมันไม่ค่อยดีอะครับท่าน
โอ้ ยโอ้ยหนุ่มด้วย
ก็ไม่รู้สิครับเหยื่อแรกก็มันไม่รู้สิครับ
<laughs> รู้สึกว่า พี่ดุลจะขี้โม้นะเพิ่งได้แต้มแรก
โอ้ ก็แค่เหยื่อแรกเองครับ ก็ไม่รู้สิครับ
<laughs> ขี้โม้อย่างแรงเลย ถ้าพี่ดุลได้แต้มนี้แอนยอมเลยว่าพี่ดุลใช้ได้ แต้มที่2แบบต่อเนื่อง โอเคปะ
ได้
ไป
จะรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
นี่นะคะวิธีเกี่ยวให้ปากเบ็ดโผล่ไป
ไป เดี๋ยวนะเรารู้สึกก่อนเอา
เอาหลุดแล้วหลุดแล้ว
จะหลุดแล้ว
อากาศดีๆค่ะ
อากาศดีๆ
ลมพัดเอื่อยๆ
ใจเย็นเราต้องใจเย็นหน่อยสิปาล์มเยอะปาล์มเยอะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย เป็นไงล่ะครับได้อีกแล้วครับ
อันนี้ปลาไม่ได้ปลาเป้าหมายนะคะอันนี้ปลาขี้จีน ของแม่สาวใต้อุ้ย ตวัดทีเสียวูบวาบ
วัดดวงกันเลยทีเดียว <laughs> วัดดวงกันเลย
ตัวใครตัวมัน
โอ้นี่ปากขาดครับ ปากเล็กมันขาด แต่เราจะต้อง
อ่ะไป
ลองดู อันนี้หย่อนไปเหยื่ออาจจะตกหายไปเลยเพราะปากมันขาดละ
นี่ใกล้ๆตรงนี้เลยดูดิ
อย่าให้สาวใต้ต้องขี้โม้นะ
โอ้สาวใต้อย่าเลยเมื่อกี้15 นาทีก็รู้แล้ว
15 นาทีเลยเหรอ
นี่ไง
ได้แล้วมาอีกแล้วของหนุ่มดุล
นี่ไง แต่เป็นปลาหมอแต่ก็ไซส์เล็กนิดนึง
ไซส์เล็กขอไซส์ใหญ่ค่ะ เพราะว่าแม่บอกว่าวันนี้แข่งกันที่ไซส์ด้วย
เอาเรือกำลังออกนะคะ ตอนนี้เขาจะไปปักหลักหอยที่
ไอ้ไม้ที่แม่ที่เขาเอาไปคือไปปักหลักหอยเหรอคะ
ปักหลักหอยแมลงภู่ที่กลางทะเลอ่ะ นี่แหละ
อ๋อ
คนในเมืองนะ กลัวแดดแต่คนแค่ทะเลเนี่ย เขาไม่กลัวเขากลัวแต่ลมอย่างเดียว เพราะเขากลัวเรือลมแล้วพายงัดพายงัด ไปแล้วค่ะนี่ลำที่สอง
นี่ไปแล้วค่ะ ออกไป 3ลำ
อ๋อลำนู้นไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ลำนี้ก็มาค่ะ ลำนี้ก็มา
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเหลือไม่ได้
ตกไปชมวิวไปค่ะนี่
ค่ะค่ะ ตกไปชมวิวไปี
วิถ หาอยู่หากินของชาวประมงนะคะ ทางใต้นะคะ
อ่า
ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลนะคะ
ค่ะ
ส่วนพี่ดุลก็ยังไม่ได้ปลาเหมือนเดิมค่ะ
ได้อีกแล้วค่ะตัวใหญ่ด้วย
อ้าว ของพี่ดุลมา
ตัวใหญ่ด้วย
อ้าว โอ
เฮ้ยบิ๊กฟุตบิ๊กฟุต
้ย
ตัวใหญ่ด้วย
บิ๊กฟุตบิ๊กฟุต
ขี้โม้4 วัน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวจะยังจะหลุดแล้วนะคะจะหลุดแล้ว
บิ๊กฟุต บิ๊กฟุต
ตัวใหญ่ๆนะคะ ไป เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆ ตอนนี้กินที่ปากพอดีเลยค่ะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กับเพื่อนเลย
นี่ ชนะค่ะ เพราะได้ไซส์ใหญ่
ชนะเลิศเลย
โอเคเดี๋ยวไปตกต่อ
โอ้โหชนะ
โหได้ใหญ่กับเพื่อนด้วย
ชนะ กระดองหมดเนี่ยสาวใต้เพิ่งได้
โอ้โหสาวใต้
ไม่ใช่
สาวใต้ได้ตัวใหญ่กับเพื่อนเลย
นี่ค่ะ แม่แกย้ายไปนั่ง ตรงข้างเรือนะคะ ส่วนพี่ดุลก็ ให้อาหารปลาต่อไป <laughs>
กล้าใช้นะใครอาหารปลา
ตรงนี้นะพี่ดุลนะเมื่อก่อนพี่ก็บอกว่าพี่เจ้าของบ้านก็บอกว่าตกปลานิลปลาตัวใหญ่ได้ตัวเป็นโลโลเลยค่ะ
ใช่
แต่ว่าปลาหมอคางดำมันขยายพันธุ์เร็วแล้วมันเป็นภัยต่อระบบ
นิเวศ
นิเวศของเรานะคะ มันไปกินลูกปลาพื้นถิ่นของบ้านเราเกือบหมดเลยค่ะ เราก็เลยต้องมาช่วยกำจัด ด้วยการตกด้วยกระดองปูค่ะเพื่อนๆตกยังไงก็ไม่หมดเนาะต้องช่วยกัน
ใช่ ใช่ เราเลยเป็น เราเป็นทีมงาน
นี่ค่ะปลากระทงเต็มหมดเลยค่ะ
กำจัด
แต่ปลากระทงชนิดนี้เขาไม่นิยมกินนะคะ เพราะว่ามันจะคาวมากนะคะ โชว์นิดนึงเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูสรุปผลตอนท้ายนะคะ ไปเทใส่รังกัน นี่ค่ะ ตกปลาด้วยกระดองปูค่ะ นี่ ครึ่งลังนะ โอเค
สาวใต้ง่วงนอนนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อกี้ก็เป็นผลงานตกปลาด้วยกระดองปูนะคะ วันนี้ก็ฝีมือ3คนค่ะ มีแม่ มีแอนพี่ดุลนะคะ ก็ได้เป็นครึ่งลังเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องแอนสาวใต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปทำกิจกรรมสนุกๆอีกเหมือนเดิมค่ะ นี่ให้แม่ด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะ
กดไลค์กดไลค์ โอเค